ไปลองแล้วมีติดบ้านสักอันคุณจะติดใจครับ เก้าอี้ La-Z-Boy ดีจริงไหม ดีจริงโคตรๆครับ คือเก้าอี้ La-Z-Boy เนี่ยมันจะมีหลายราคามากครับ หรืออันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า recliner ถ้าอันเนี้ยเป็นแบบรุ่นที่ไม่ได้โยก แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบโหตั้งแต่หมื่นจนเป็นแสนมันต่างกันยังไงล่ะ คือถ้าให้ผมพูด fact เลยนะ ผมไปลองนั่งมาเยอะละ La-Z-Boy ชัวร์สุด แต่จะเลือกยังไง อย่าไปเลือกสีสีครับ ที่มันเป็นผ้ามันมีหนังที่มันเป็นครึ่งตัว แต่ตัวนี้เป็นหนังเต็มตัวที่เป็นหนังอิตาลี รุ่นของ La-Z-Boy มีประมาณ 4-5 รุ่น อันเนี้ยแล้วแต่สรีระแล้วแต่ความชอบมันจะนั่งจมนั่งลอยอะไรยังไง หรือมันมีระบบไฟฟ้า อันนี้ก็จะแพงขึ้นไปอีก ผมพูดถึงตัวธรรมดาแล้วกัน ถ้าตัวท็อปของตัวที่ไม่ไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นปรับมือทุกอย่าง ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรนอนได้แบบนี้เลย คือเก้าอี้ดูดวิญญาณของจริงอะครับ คุ้มค่าไหม ความคุ้มค่าเหมือนจะแพงนะ แต่ผมให้ความคุ้มค่าที่มันคุ้มค่ามากๆ ต้องเป็นหนังอิตาลี ต้องเป็นสีนี้เท่านั้น คุณไม่มีสิทธิ์เลือกสีนะ ถ้าเป็นหนังตัวท็อปเขาบังคับครับ สีไม่ได้เรียบ ไม่ได้มัน มันก็คือมีกระดำกระด่างตั้งแต่ต้น มันจะดูไม่เก่าครับ เพราะมันเก่าตั้งแต่แรก แต่คุ้มจริง ราคาก็แรงอยู่ ต้องบอกเลยว่าส่วนลดนู่นนี่นั่นซื้อตามห้างหรือตามส่วนลดก็ต้องมี 60,000 ถึง 80,000 แล้วแต่รุ่น แต่ตัวเนี้ยประกัน 10 ปีครับ ใช้กันยาวๆ คุ้มครับ คุ้มมาก La-Z-Boy ถ้าใครยังไม่มีติดบ้านไปลองแล้วมีติดบ้านสักอันคุณจะติดใจครับ